สวัสดีครับ สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้สวัสดีแฟนผ่านทางเข้ามารับชมในช่องของ DEER ETIHAD ด้วยนะครับ สกู๊ปข่าวของซิตี้วันนี้ครับ เป็นเรื่องของทางจอห์นสโตนครับ อิมแพคที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้รับจากชายผู้มีนามว่าจอห์นสโตนได้อธิบายถึงมิติใหม่ๆ ที่เขาเข้ามาช่วยงานในพื้นที่แดนกลาง จนกลายเป็นหนึ่งในจุดเปลี่ยนสำคัญของเรือใบสีฟ้าในครึ่งหลังของซีซั่น ก่อนอื่นต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของช่อง DEER ETIHAD กับพันธมิตรถล่มโต๊ะ รวมครบจบทุกความมัน เด่นชัดทุกแนวทาง พร้อมทัศนคติดีๆมาสำหรับสายบู๊สายไฟเตอร์ ใครต้องการแนวทางใหม่ๆ สามารถแอดไลน์เข้าไปได้ครับกับ @LSM66 หลังจากที่จอห์นสโตนกองหลังคนเก่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้กลับมาประจำในตำแหน่งกองกลางได้อย่างแนบเนียน ในเกม FA คัพนัดชิงชนะเลิศ ที่พวกเขาพิชิตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด2-1 และนักเตะวัย 29 ปีรายนี้ ปากหวานสุดๆ ผมรักทุกนาทีที่ได้ลงเล่นที่นี่ ดาวเตะทีมชาติอังกฤษได้รับบทบาทที่พิเศษในตำแหน่ง Invert Center ในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลนี้ โดยซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและ FA คัพมาครองได้สำเร็จเหลือเป้าหมายสุดท้าย เกมนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในสุดสัปดาห์นี้กับทางอินเตอร์มิลานที่อิสตันบูล ซึ่งทีมของทางเป๊ปกวาร์ดิโอลากำลังวาดฝันถึงโอกาสในการคว้า 3 แชมป์แห่งประวัติศาสตร์ แผนการเล่นของกวาร์ดิโอลาในค่ำคืนที่เวมบลีย์เป็นที่พูดถึงกันอย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะบทบาทของสโตนเป็นหนึ่งสิ่งที่ต้องจับตามอง ผลงานเขาในเกมกับยูไนเต็ดนั้น มันแสดงให้เห็นอีกครั้งว่าเขาสามารถโชว์ความเก่งกาจและคุณภาพของเขาในฐานะผู้เล่น แม้ว่าที่ผ่านมาในบทบาทเซนเตอร์แบ็กสโตนอาจไม่ได้รู้สึกกังวลกับบอลที่อยู่ในเท้าของเขา แต่ก็ยอมรับว่าหลังจากที่เปลี่ยนตำแหน่งการยืน มีแรงกดดันที่เพิ่มเข้ามาในขณะที่เขากำลังครอบครองบอล เราทำงานหนักตลอดทั้งสัปดาห์ บทบาทของผมและความรับผิดชอบนั้นสโตนกล่าวหลังเกมกับทาง BBC มันไม่ง่ายแน่นอน ผมสนุกการทำความเข้าใจเมื่อผมสามารถรับบอล timing ต่างๆ physical ของผม ผมรู้สึกว่าผู้เล่นที่เคยเล่นตำแหน่งนั้น พวกเขาจะมีวิสัยทัศน์มองออกไป 360 องศาโดยธรรมชาติ พวกเขารู้อะไรอยู่เบื้องหลังของพวกเขา ผมไม่มีสิ่งนั้น ดังนั้น รูปร่างของผม การรับบอล ผมสนุกการเรียนรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับมันอย่างแท้จริง และมันทำให้ผมมีมิติใหม่ๆ เมื่อสัปดาห์ก่อน ผมพูดกับมิสก็คือไมก้าริชาร์ดเกี่ยวกับการเคารพคนที่เล่นตำแหน่งนั้นทั้งที่ผมรู้หรือไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรจ่ายบอลให้กับพวกเขา มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนั้น และสำหรับวันนี้เห็นได้ชัดว่าผมทำมันได้ดีขึ้น ทางด้านแจ็ค กรีลิชแสดงความชื่นชมผลงานของสโตนอย่างเต็มที่ ผมเพิ่งพูดกับจอห์นที่นั่น ว่าเขาขายหน้าในวันนี้ซูเปอร์แจ็คกล่าวติดตลก เขามองมาที่ผม และคงคิดว่าสิ่งที่ผมกำลังพูดนั้นทำให้เขาดูแย่ ไม่เลย จริงๆ เขาเหลือเชื่อมาก อันนี้คือสิ่งที่ทางแจ็ค กรีลิชครับก็พูดติดตลกครับ ก็แซวทางสโตนครับ จริงๆ ก็ลึกๆก็ชื่นชมนะครับความยอดเยี่ยมของทางน้องหินของเรานะครับ ทางด้านเจมี่คาราเกอร์ครับ commentator ชื่อดังจาก Sky Sport ได้กล่าวยกย่องผลงานอันยอดเยี่ยมของกองหลังทีมชาติอังกฤษรายนี้ กับบทบาทไฮบริดในการลงเล่นกับทางซิตี้ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา คาราเกอร์ถึงกับทวิตข้อความลงบนทวิตเตอร์หลังจากที่ได้เห็นสโตนทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอีกครั้ง อิลคาย กุนโดกันอาจถูกจดจำในฐานะ The Match Winner แต่ผลงานของสโตนนั้นน่าตื่นตาตื่นใจยิ่งนัก เกมรับยอดเยี่ยมบล็อกลูกยิงของการ์นาโช โหม่งเคลียร์บอลจังหวะชุลมุน จากนั้นคุมเกมแดนกลางได้อย่างอยู่หมัด ผมจำได้แค่ตอนที่ดูซัมเมอร์ มาเทอุสทำแบบนั้นให้กับเยอรมนี แต่พวกเขาเป็นตัวเก็บกวาดในแผงหลัง 3 คน ซึ่งเข้าบอลมากกว่า รับเหมือนกองกลางทั่วไป สโตนสร้างช่วงเวลาสำคัญมากมายในเกมที่เวมบลีย์ตามที่คาราเกอร์ชี้ให้เห็น เป็นอีกครั้งที่เขาแสดงฝีเท้าระดับ top class ออกมาให้เราได้เห็น และตอนนี้เหลือเพียงอีกเกมเดียวเท่านั้นสำหรับการเป็นแชมป์ประวัติศาสตร์ เขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมสำหรับซิตี้ตลอดทั้งฤดูกาลคาราเกอร์กล่าวเสริม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาไม่กี่เดือนที่ผ่านมา สโตนกลายเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น ตอนนี้เขาเป็นหนึ่งในดาวเด่น หนึ่งในผู้นำของทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ ผมหวังว่ายอร์คเชียร์แมนรายนี้ เขาจะสามารถพัฒนาฝีเท้าไปไกลได้กว่านี้อีก นี่คือสิ่งที่ทางเจมี่คาราเกอร์ครับ อดีตปะการังของทางลิเวอร์พูลครับ ที่ผันตัวเองมาเป็น commentator ให้กับทาง Sky Sport ก็กล่าวยกย่องทางจอห์นสโตนครับ ว่าเป็นหนึ่งในกองหลังระดับ top class ครับในตอนนี้ที่เล่นได้อย่างโดดเด่นนะครับ และพัฒนาฝีเท้าครับ พัฒนาการเล่นครับ ปรับบทบาทขึ้นมาครับ เล่นเป็น invert center back ครับ มาช่วยงานในแดนกลางครับ และทำได้อย่างไม่เคอะเขินครับ สีทางเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับ ใส่ให้กับทางจอห์นสโตนไปทำให้ตอนนี้เขาก้าวขึ้นมาเป็นอีกหนึ่งกองกลางที่น่ากลัวมากครับของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลนี้ นอกจากนี้ครับ สิ่งหนึ่งที่เราเคยเห็นเป็นจุดอ่อนของทางสโตนครับ ก็คือเรื่องการเล่นลูกกลางอากาศครับ เมื่อก่อนเขาก็จะมีลูกช็อตเวอร์ๆครับ แต่เดี๋ยวนี้สิ่งเหล่านั้นมันหายไปแล้วครับ เขาเป็นคนที่นิ่งครับ แข็งแกร่งนะครับ แล้วก็ออกบอลได้อย่างยอดเยี่ยมครับ ไม่ว่าจะเป็นบอลสั้นหรือบอลยาวครับ สิ่งที่เพิ่มมิติของเขามาอย่างที่เขาพูดก็คือ เรื่องการลงมารับบอลแล้วก็พาบอลขึ้นไปครับ สิ่งที่เขาเคยทำมาแต่อาจทำได้ไม่ดีพอครับ แต่ตอนนี้เขาพัฒนาขึ้นมาอย่างก้าวกระโดดนะครับสำหรับยอร์คเชียร์แมนรายนี้ครับ และทางสโตนครับก็ติดเป็นหนึ่งในนะครับทีมยอดเยี่ยมของทาง อลันเชียเลอร์ครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งใน commentator ของทาง Sky Sports ครับที่จัดให้สโตนครับเป็นหนึ่งในเซนเตอร์แบ็กครับของชุดทีมยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ของทางอลันเชียเลอร์นั่นเองครับ